สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ จะพาทุกท่านมาอ่านหนังสือพิมพ์มติชนกันสักหน่อย ผมจะอ่านเองนะครับ ผมจะอ่านเองแล้วก็ถือโอกาสทำคลิปให้ทุกท่านได้ ติดตามรับชมไปด้วยนะครับ นี่จากแอป Ookbee ครับ ซื้อจากแอป Ookbee ครับ โอเค อ่ะ ขอบคุณมติชนนะครับ ยี่สิบ พฤษภาคม สอง ห้าหกสาม ครับ มาเริ่มกันเลยครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ มาดูว่าเมื่อวาน เกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับ เมื่อวานก็เรื่องเด่นก็ต้องการบินไทยแหละครับ โอเคครับ ศักดิ์สยามเริ่มรื้อ ทันที หรือบินไทย เริ่มทันทีหรือบินไทย ชง สิบห้า บอร์ดใหม่ครับ ไพรินทร์จรัมพรชาติชายนายกเคาะ ดัน ยี่สิบ อาชีพหลังครม.ไฟเขียวแก้วิกฤต ลั่นหนึ่งปีออกจากแผงฟื้นฟูนะครับ บิ๊กตู่แถลงปล่อยล้มไม่ได้เร่งยื่น ทั้งศาลไทยและศาลรัฐครับ ด้านบนครับ ด้านบนก็เป็นการแนะนำบาร์ต้อง New Normal นะครับ สบคสั่งดีไซน์ใหม่ ดื่มปลอดเชื้อโมเดลเวทีอ้อมน้อยปลดล็อกมวยป่วยสอง ไทยผลิตโควิด วัคซีนโควิดปีหน้าครับ อันนี้ฟื้นฟูบินไทยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกแถลงว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากที่มติครม.ให้ บริษัทการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการภายใต้พรบล้มละลาย ขณะที่ศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีคมนาคมแถลงรายละเอียดที่กระทรวงคมนาคมครับ ด้านบนขวานี่ก็ครม. โอเวอร์ฮอลการบินไทยนะครับ ประเด็นเรื่องไม่ล้มละลายเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการลดสัดส่วนถือหุ้น โดยคลังสลัด รัฐวิสาหกิจเพื่อความคล่องตัวครับ ด้านล่างนี่ท่านชวน เช็คความพร้อมนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่หนึ่ง และนายสุภชัยโพสุข รองประธานคนที่สอง ร่วมตรวจความพร้อมห้องประชุมพระสุริยันเพื่อเตรียมประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่รัฐสภาครับ มาดูสามทางเลือกยกเครื่องบินไทยก่อนครม.เคาะวิธีที่สามครับ อ๋อก็ทางแรกก็ดำเนิน ตามคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับ นี่ฮะ ก็คือ ผู้ดำเนินการระดับบริหารและระดับปฏิบัติการ ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการและ การบริหารปัจจุบันหรือคณะใหม่ ที่ผู้ถือหุ้นจะแต่งตั้งโอกาสน้อย ยังให้บริการปกตินะครับ ปกติ operate การบินนะครับ ทางเลือกที่สองนะครับ ทางเลือกที่สองก็คือให้มบจ.การบินไทยเข้าสู่การล้มละลาย คณะกรรมการ การบินไทยต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย นะครับ ผู้บริหารพนักงานกระทบเลิกจ้างทันทีนะครับ ต้องยุติการบินแบบถาวร ทางเลือกที่สามครับ ให้มบจ.เข้ากระบวนการฟื้นฟูภายใต้คำสั่งศาลทันที สามารถจ้างผู้ชำนาญการมืออาชีพมาดูแล กิจการแต่ละด้าน ของบริษัทการบินไทยภายใต้การควบคุม ของผู้บริหารแผนโอกาสสำเร็จสูงมากกว่ายังเปิดให้บริการตามปกติครับ ตั้งชุดบอร์ดเคลื่อน ตั้งชุดใหญ่ บอร์ดเคลื่อนที่ ห้าจี ประยุทธ์คุมเองนะครับ ยอดโรงแรมสัมมนายังซีโร่ แห่ยื่นใช้งบกองทุน พลังงาน หกหมื่นห้าพัน ล้าน แต่มีแค่ ห้าพันหกร้อย ล้านครับ อันนี้เป็นลำลึก สิบ ปีพุทธพฤษภาทมิฬ ห้าสาม นะครับ นางพเยาว์อัคฮาดหรือแม่น้องเกตมารดา กมลเกตอัคฮาดพยาบาลอาสาที่เสียชีวิตระหว่างการสลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคมจัดรำลึกกิจกรรมเพื่อไว้อาลัยแก่ บุตรสาวที่หน้าวัดปทุมวนารามครับ คุก สาม ปี อดีตพระพรหมสิทธิ์อดีตเจ้าวาดวัดสระเกศครับ โกงจัดสรรงบพศรอลงอาญาอันนี้อะไรครับ เรียนกลุ่มเล็กเด็กๆในชุมชนแออัดทางรถไฟ ถนนรัตนวิบูลย์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่รวมกลุ่มเรียนออนไลน์ ผ่านทีวีดิจิตอลเนื่องจากครอบครัวไม่มีทีวีและคอมพิวเตอร์ครับ สิบเก้า พฤษภาคม นะครับเมื่อวานนี้ สันติปัดชิงเลขาว่าการคลังนปชจงความเป็นธรรม สิบ ปี บิ๊กหนุน บิ๊กรัฐบาลหนุนอนุชานั่งเลขาพปชรนะครับ สันติปัดแย่งเก้าอี้อุตมะครับ โอเค มาดูหน้าสองครับ ก็แก้ปัญหาฆ่าตัวตายนะครับ แก้ปัญหาฆ่าตัวตาย แล้วก็เปิดไทม์ไลน์ฟื้นฟูการบินไทย เปิดไทม์ไลน์ฟื้นฟูการบินไทยนะครับ อันนี้ก็ไทม์ไลน์นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเมื่อวานใช่ไหมกระทรวงการคลังลดสัดส่วนการถือหุ้นตามมติครม.แต่งตั้งกรรมการใหม่นะครับ คณะกรรมการ หรือบกท.เจ้าหนี้สามารถยื่นกระบวนการเข้าสู่กระบวนการต่อศาลนะครับ หก มิถุนายน หกสาม ศาลอนุมัติผู้บริหารแผนไม่เสนอเจ้าหนี้ นะครับ กรกฎาคม หกสาม ประชุมเจ้าหนี้เพื่อทำแผน นะครับ สิงหาคมผู้เข้าทำแผนควบคุมกิจการ ประชุมเจ้าหนี้เพื่อทำแผนกันยายนนะครับดำเนินแผนฟื้นฟูแล้วก็ดำเนินแผนฟื้นฟูและออกจากกระบวนการล้มละลายต่อศาลนะครับก็ใช้ เวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ โอเคหน้าสามครับเป็นเรื่องของการตามหาความจริง รัฐประหารลบความจริงพฤษภาห้าเจ็ดครับ จากกรณีระหว่าง พี่ช่อกับ นางสาวพนิกาวนิชกับพิธีกรคนหนึ่งของทีวีดิจิตอลไม่เพียง ทำไมเขาไม่เขียนไปเลยนะก็เนี่ยคุณวรเทพช่องเนชั่นเนี่ย ไม่เพียงแต่สะท้อนจุดต่างระหว่างคนสัมภาษณ์กับคนให้สัมภาษณ์แต่ผล งานอันแหลมคมและความสำคัญยิ่งกว่าความจริงคือ เพราะความจริงที่พี่ช่อพนิกาวนิชนำมาอธิบายและตั้งคำถามกับพิธีกร เป็นความจริง อันวางอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ว่าจะเป็นกรณีวัดสัมปทุมผู้คนอาจตื่นเต้นกับท่าทางโวหารที่พยายามอ้างคำพิพากษาแต่เมื่อปรากฏว่าการอ้างในความว่างเปล่าคือไม่เคยอ่านไม่เคยเข้าใจ ผลอันนั้นพิธีกรก็รับไปในทางส่วนตัวฉะนั้นต้องยอมรับในทางจริงนับแต่มีคำวินิจฉัยศาลเกี่ยวกับการตายที่วัดปทุมวนาราม เกี่ยวกับกรณีเผาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไม่เคย มีความคืบหน้าโดยเฉพาะ ห่วง ห่วงหลังรัฐประหาร ปีห้าเจ็ดนะครับ ความแปลกใจอย่างหนึ่งของสังคมก็คือเมื่อเหตุใด photo series ตามหาความจริงที่ปรากฏติดเทรนด์ใน Twitter เหตุใดจึงบังเกิดความหงุดหงิดไม่ว่าจะเป็นจากหนึ่งทำเนียบรัฐบาลจากกระทรวงกลาโหม แล้วก็กดดันให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้อง take action แทนที่จะตั้งคำถามหรือนำไปสู่การหาคำตอบ ตรงกันข้ามน้ำเสียงหงุดหงิดอันเกิดจาก ทำเนียบรัฐบาลประสานไปหนึ่งกลาโหม กลับไปในทางกับการตามหาความจริงฟื้นฝอยหาตะเข็บ พันความจริงที่อาจเกี่ยวหนึ่งการเผาเซ็นทรัลเวิลด์หนึ่งการตายที่ราช ปรารภ แล้วก็การที่ราชการตายที่ราชปรารภนะครับและการตายที่วัดปทุมวนาราม ปรากฏออกมาสายตามองไปยังหนึ่งทำเนียบ รัฐบาลหนึ่งกระทรวงกลาโหมด้วยความกังขา ยิ่งเมื่อประสบกับท่าทีของพิธีกรในช่องหนึ่งทีวีช่องหนึ่งนี่ก็คือช่องเนชั่นนะครับ ซึ่งนำ <laughs> ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวแทนทำเนียบรัฐบาลตัวแทนกระทรวงกลาโหมยิ่งทำความให้กังขาขยายกว้างเข้าไป กว้างขวางว่าเพราะความหงุดหงิดจากหนึ่งทำเนียบและหนึ่งกระทรวงกลาโหมทำจึงทำให้บทบาทพิธีกรกลายเป็น กลายเป็นหนึ่งของปฏิบัติการ ไอ โอ เพียงแต่ปฏิบัติการ ไอ โอ เป็นไปอย่างอ่อนด้อย จึงไม่เพียงแต่จะถูก พี่ช่อนางสาวพนิกาวนิชบทขยี้จนแหลกละเอียดแทบไม่ต่างจาก อาการของดอกคาร์เนชั่น แต่ยัง หากแต่ยังจุดประเด็นให้กรณีเซ็นทรัลเวิลด์กับวัดปทุม วนารามกลายเป็นคำถามไปหนึ่งทำเนียบรัฐบาลไปยังหนึ่งกระทรวงกลาโหมว่า เหตุใดความจริงจากกรณีเซ็นทรัลจากวัดปทุมวนารามถึงบิดเบือนทำไมต้องยุติลงนับตั้งแต่รัฐประหารสองห้าเจ็ดกรณีพี่ช่อพนิกาวานิชจึงซ้อนเห็นว่าคำถามจาก เหตุการณ์เมื่อเดือนเมษายนสองห้าห้าเจ็ด ยังคงมีความ ยังคงมีความเข้าใจที่แตกต่างกันอยู่มากมายปฏิบัติการตามหาความจริงจึงสำคัญ ไม่ว่าจะมาจากพรรคการเมืองไม่ว่าจะมาจากคณะการเมืองไม่ว่าจะเป็นจากปัญญาชนสาธารณะ ไม่ควรให้ความจริงถูกบิดเบือนเพราะการเมืองครับ อันนี้การ์ตูนนะฮะการ์ตูนคุณอรุณวัชรสวัสดิ์เรือจ้างวันนี้ระบบออนไลน์ซ้ำเติมเหลื่อมล้ำฐานะยากจนไม่มีเน็ตใช้ก็คือเด็กยากจนกับโรงเรียนทางไกลเนี่ยฮะนี่ครับ การ์ตูนที่สะท้อนนะครับ ต่อจากหน้าหนึ่งนะครับคลังเร่งจ่ายเงินเราไม่ทิ้งกันยังสรุปไม่ได้เปราะบางตกหล่น ยังไม่มีใครชงโครงการสี่แสนล้าน เผยสามแสนล้านจ่อทิ้งสิทธิฉุกเฉินยอดจองห้องประชุมยังเป็นศูนย์นะครับ อันนี้นายกสมาคมโรงแรมไทยนะครับนายกตั้งหก ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี นะครับ โอ้โห ห้าจี แล้ว บทบาทคณะกรรมการ ห้าจี นะครับ ยื่นขอใช้เงิน หกหมื่นห้าพัน ล้านกองทุน พลังงานมีแค่ ห้าจุดหก พันล้าน อันนี้น่าเรียงคนมาเป็นข่าวนะครับเรียงคนมาเป็นข่าว ราตรีศรีวิไลบงสิทธิพรหมอลำซิ่งไม่ออกตกงานโควิดครับ มาดูตรงนี้หน่อยนะครับการเมืองเรื่องของแกนนำพรรคพลังประชารัฐเกิดอาการสันดาปเข้าพอดิบพอดีผีเน่าลงผุวันไม่เล่าเผาปัก ล่าสุดซุปเปอร์โพล สำรวจจุดยืนคนไทยชุลมุน อยู่กับ ชุลมุนเกทับโควิด สิบเก้า พบฐานเพราะว่าฐานสนับสนุนรัฐบาลลุงตู่ซึ่งแก้ไขรับมือกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้ยอดเยี่ยมเป็นที่ยอมรับติดอันดับโลกแต่กระแสนิยมกลับทิ้งดิ่ง ขนาดพลังเงียบที่อยู่ตรงกลางชอบเสพสุขนอนเกาสิ่งเดียวไม่เลือกข้างอย่างเอียงเทเล่หายวับ สาเหตุใหญ่ที่ผู้คนพร้อมออกมาถอนสมอ ทั้งแฟนคลับกลุ่มผู้ใช้เดิมและไม่เลือกข้างเพราะหมดศรัทธาพรรคพลังประชารัฐที่ว่าที่แม้ว่าคณะบ้านเมืองทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสแต่กลับขัดแย้งแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันไม่รู้ ไม่รู้สีรู้สาว่าวันพระวันโกน ตามข่าวระบุว่าศึกในพลังประชารัฐยังคุกรุ่นอยู่เพียงเล็กน้อยแต่สะเด็ดน้ำก่อนเดือนมิถุนายน ว่าด้วยกรรมการบริหารพรรคจะไขก๊อกจากตำแหน่งเกิน สิบแปด ที่นั่งเพื่อเปิดทางให้ชุดเก่าสิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติจากนั้นจะมีการเลือกตั้งชุดใหม่ เข้ามาแทนที่โดยไม่ต้องลงไม้ลงมือให้เหนื่อยแรงใครจะมานั่ง มานั่งหนูไม่รู้ทราบแต่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานยุทธศาสตร์จะมายึดหัวขาดนั่งเป็นหัวหน้าพรรคตามเสียงเรียกร้องเสียงข้างมากนะครับ ส่วนเลขาธิการพรรคจะปรับจูนโมเมนตัมคนในเพื่อไม่เกิดสภาพลักลั่นเหมือนกับชุดเก่า ทั้งที่หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไม่มีตำแหน่งแห่งหนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงมีสภาพตีนลอยเวลาภารกิจใหญ่ในเกมคุมเกมไม่ได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวแม่บ้านคนใหม่จะใช้บริการสสไม่บัญชีรายชื่อก็ต้องเขตเลือกตั้งมีข่าวคู่วงในว่าตอนนี้กลุ่มสามมิตรมีความความร้อนแรงที่จะมาซิลเก้าอี้เลขาธิการพรรคไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เทพสุทิน ก็เป็นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหรืออาจใช้บริการนอมินีให้น้องเล็กอนุชานาคาสายขึ้นลิฟต์ครับ มาดูหน้าห้านะครับอันนี้ตรวจเข้มนะครับ พัฒนายั่งยืนปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ปกครองก็เดิน ตรวจตลาดนะครับอันนี้น่าสนใจครับแฟนรายการอันนี้น่าสนใจมากๆบิ๊กตู่คืนเก้าอี้อธิบดี การค้าภายในจริงๆ คุณวิชัย โภชนกิจเนี่ยแกออกแกลาออกนะตอนนั้น ตอนนี้กลับไปปฏิบัติราชการเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้หน้าหนึ่งนะครับ หน้าหนึ่งก็แนะผับบาร์นะครับ สบคพบติดเชื้อสองรายระดับเปิด โรงเรียนเด็กฝรั่งเศสติดเจ็ดสิบนะครับเช็คอินไทยชนะพุ่ง ห้าจุดห้า ล้านครั้งครับชี้เก็บข้อมูลหกสิบวันลบทิ้งขู่ปิดร้านเสริมสวยทำสีผมเล็บ แนะผับบาร์ดีไซน์ใหม่ให้นั่งคอรมอไฟเขียวงบกลางกักตัวอนุทินเตือนสองโรคผสมโควิดไทยผลิตวัคซีนโควิดปีหน้าครับ สมาคมบันเทิงวอนเยียวยา เชียงใหม่จี้คลายล็อกช่วยเหลือ นะครับก็เป็นบริหารสวนน้ำเนาะ อ้อมน้อยเตรียมโมเดล comeback ครับอันนี้มวยนะครับพูดถึงมวยมวย มวยชาติซ้ายต่อรองปลดล็อกมิถุนายนญี่ปุ่นเตรียมเลิกกฎหมายฉุกเฉินเพิ่มครับ ฝรั่งเศสปิดโรงเรียนซ้ำหวังหลังระบาดซ้ำทรัมป์ขู่ระงับเงินหนุนฮูถาวรยาบริษัทมะกันอ้างผลทดลองวัคซีนดี เด็กวิทย์จีนทำยาใหม่ระงับโควิด หน้าหกครับโบรกให้ระวังดัชนีหุ้นไทยเริ่มแพงนะครับ อันนี้ นางสุภจีสุธรรมพันธ์ประธานกลุ่มดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนล และ นางสาว ปริยาจิราธิวัฒน์รองประธานเซ็นทรัลพัฒนานะครับก็ อะไรเซ็นสัญญาแต่งตั้ง อิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์รับผิดชอบงานโครงสร้างพื้นฐานของโครงการเริ่มสร้างไตรมาสสองนี่ครับ อันนี้ครับนเรศพึ่งแย้มเมื่อวาน เห็นออกข่าว เห็นออกข่าวอยู่นะครับเป็นประธานสหภาพการบินไทยครับ ปิดโรงพยาบาลสนามจำเป็นเปิดใหม่อันนี้เปิดหอสมุดครับนายเกรียงไกรสุดลาภารองผู้ว่ากทมลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยและป้องกันมาตรการบัตรโควิด สิบเก้า ของหอสมุดเมืองกรุงเทพนะครับสีคอกวัวกลับมาเปิด บริการอีกครั้งครับผมโอ้น่าไปเที่ยวจัง น่าไปอ่านหนังสือมาดูจากงานระเบียนครับกทมเปิดให้บริการงานทะเบียนหกหน่วยงานคมนาคมทุกระบบวันนี้ยะลาประชาชนเข้าคิวห้างคึก นะครับคุมเข้มอาหารเครื่องดื่ม โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ส่งผู้ป่วยกลับบ้านครับ แล้วก็มีเปิดปิดโรงพยาบาลสนามตม.สงขลาแล้วโรงโรงแรมชุมพรพร้อมเปิดรอคอปัตตานีปิดหมู่บ้านรับสองกิจกรรม นาราธิวาสพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายครับภูเก็ตเปิดรอยต่อตำบลใช้ชีวิตปกติตรวจเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับที่โคราชครับ ห้างคน ห้างเข้มคนช็อปหมื่นคนต่อวันครับ ผู้ว่าโคราชแจ้งมาตรการผ่อนปลนเจ้าหน้าที่ตรวจสามห้างดังบึงกาฬผู้ว่าการแจ้งปลดล็อกอันนี้ข่าวพระพรหมสิทธินะครับ ต่อด้วยอ่ะมาดูหน้าแปดครับการบินไทย อันนี้ ชัยนาทครับนางสาวละอวิไลผอสพปชัยนาท รับฟังปัญหาการเรียนออนไลน์นำข้อมูลไปวางแผนรองรับในอนาคตนะครับ สำหรับผมนี่การเรียนออนไลน์นี่ถือว่าเป็นเรื่องเก่ามากนะครับแต่ทำไมดูเป็นเรื่องใหม่ จริงๆถ้าพูดถึงกระทรวงศึกษาเนี่ยหลักสูตรทุกอย่างควรจะอยู่ใน YouTube ตั้งนานแล้ว YouTube นี่มีสิบห้าปีแล้วนะครับ แต่ทำไมเพิ่งมาตีปี๊บกันตอนนี้ไม่ผมไม่ไม่ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ โอเคครับก็อย่างไรแล้วระบบประกันการศึกษานะครับ ต้องประกันว่านักเรียนเรียนแล้วต้องมีชีวิตที่ดีแล้วก็หายจนนั่นคือ ขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็ความรู้ต้องเท่าทันโลกด้วย บินไทย บิ๊กตู่แถลงครม.อุ้มบินไทยครับ เผยไวรัสโควิดทำโลกวิกฤตนะครับมอบสารเคาะ กรรมการฟื้นฟูบินไทยครับ โพสต์ซ้ำโพสต์ซ้ำพลเอกประยุทธ์ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าไม่อุ้มครับเราจำเป็นต้องรักษาเงินตราต่างประเทศ เพื่อช่วยพี่น้องประชาชนนะครับเผยกรรมคมนาคมชงครม.สามหนทางอุตมะสั่งสครนะครับคณะกรรมการนโยบายและวิสาหกิจ เร่งขายหุ้นศักดิ์สยามแถลงแนวทางแก้ไข การบินไทยขอฟื้นฟูกิจการเอง ยื่นทั้งศาลไทยอเมริกาชิงชงบอร์ดใหม่หนึ่งปีออกจากแผนนะครับ ยึดแนวทาง เจ เอ แอล และ American Air นะครับ นี่ท่านศักดิ์สยามบอกนะครับ ท่านก็โค้ดบอกว่าการบินไทยถึงเวลา เอ็กซเรย์ ว่ามีอะไรที่ทำทำให้ต้นทุนสูง ไม่ว่าที่เกี่ยวข้องกับการบริหารกระทรวงคมนาคมจะเข้าไปดูนะครับ เปิดขั้นตอนการยื่นฟื้นฟูกิจการนะครับ รักษาการดีๆ ชี้ทำธุรกิจปกติ กองทุนวายุภักษ์พร้อมซื้อหุ้นสหกรณ์ยัง ไม่กระทบนะครับ ซึ่งการบินไทยเนี่ย ซึ่งมีสหกรณ์ไปลงทุนในหุ้นกู้การบินไทยเนี่ย แปดสิบสอง สหกรณ์เป็นเงิน สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ โอ้โห เยอะมากนะ สี่แนวทาง ขอรับชำระหนี้นะครับ ชุมชนสหกรณ์เชื่อบินไทยไปได้นะครับ อันนี้หน้าเก้านี่ก็น่าสนใจนะครับแฟนรายการครับผม คือเสียงร้านค้าย่อยหลังห้างรีสตาร์ทกัดฟันสู้โควิด เอ่อ หลายคนเนี่ยก็ คือน่าสนใจว่า เขาขายของในห้างเนาะ ผมอยากรู้ว่ารัฐบาลจะมีการมาช่วย เรื่องค่าเช่ายังไงบ้าง หรือว่า เอ่อ บางทีถ้าเขาเขาจ่ายเงินไม่ไหวเขาอาจจะถูกฟ้องร้องได้นะครับ หรือถูกถูกขับไล่ที่ นะครับ มาดูสักนิดนึง อย่างที่เชียงใหม่เนี่ย เชียงใหม่นะครับ คุณการการดิตเนี่ย เขาบอกว่า เฉลี่ยเขาขายของอยู่ในเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ เฉลี่ย สามหมื่นห้า สามหมื่นถึงห้าหมื่น ต่อเดือน ห้างปิด ปรับตัวไม่ทัน ไม่สามารถขายออนไลน์ได้นะครับ ตั้งใจจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงทุนกลับมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ ขายที่ในเชียงใหม่นะครับ แต่ยังต้องจ่ายค่าเช่านี่นะครับ นี่ฮะ ยังต้องจ่ายค่าเช่า สอง เดือน ไม่มีรายได้ สอง เดือน ยังต้องจ่ายค่าเช่าโดย ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นค่าเช่ายังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างคนเฝ้าร้าน นี่ครับ นี่ที่ประจวบนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เขาบอกเขาขายของที่หัวหินมาร์เก็ต ก็บอกว่าได้รับการเยียวยาเดือนละ ห้าพัน จากรัฐบาลแล้วก็ ยืดผ่อนกู้บ้านนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ น่าจะมีมาตรการเยียวยาอะไรสักนิดหนึ่งนะ บินไทยอ้างสิทธิ์เจ้าหนี้รายใหญ่ต่อรองสหภาพ ค้านคลังลดถือหุ้น นี่ฮะ นเรศพึ่งแย้ม หวั่นพนักงานไม่ได้รับความคุ้มครองจี้ตอบนัยยะอะไรแฝงจี้ผ่าตัด สลายขั้วอิทธิพลโบรกเข้าแผน ฟื้นฟูดีสุด นายกสั่งสาธารณสุขสื่อสารให้ชัดเรียนออนไลน์แค่เตรียมตัว หน้าสิบครับหน้าสิบดูตรงนี้นิดนึงเร่งรับ เร่งเก็บรับฤดูฝนนะครับอันนี้คลองต่างๆในกรุงเทพเนาะ หน้าหนึ่งครับสันติปัดบิ๊กตู่ งด งดจ้อปมการเมืองบิ๊กป้อมมั่นใจชนะเลือกตั้งลำปางกกต.ขอยืดเคอร์ฟิววันเลือกตั้ง นะครับสันติปัดแย่งเก้าอี้อุตมะบิ๊กรัฐบาลหนุนเสี่ยแฮง เลขาธิการพรรคชวนเข้มสส ใส่หน้ากากเปิดสภาโยนวิปสองฝ่ายเคาะถกพรกครับพรเพชรแจกอาหาร ชุดป้องโควิดเข้มตรวจอุณหภูมิลด คนตามนะครับนปช.ทำบุญระลึกสิบปี ห้าสามนะครับนปช.คุณจตุพรไปทำบุญนะครับจตุพรลั่นคนผิดลอยนวลผมพูดมาเสมอว่าสิบปีนี้ยิ่งตามหาความจริงเท่าไหร่ เรายิ่งเจ็บปวดมากนั้นฝ่ายที่พูดความจริงลงท้ายด้วยคุกตาราง การลงโทษผู้กระทำผิดไม่มีใครถูกดำเนินคดีแม้แต่รายเดียว ปัดบุคคลเสื้อแดงให้ต่อสู้ทวงคืนยุติธรรมให้คนตายซัด สร้างวาทกรรมเกลื่อนศพวีรการชี้สลายม็อบทำประชาชนโต ก่อแก้วเศร้านปช.แตกซบตู่นะครับ หน้าสิบเอ็ดทรัมป์กินยาต้านมาลาเรียสกัดโควิดนะครับ อันนี้รีสตาร์ทธุรกิจอันนี้น่าน่าน่าติดตามนะครับเขาจะมีไลฟ์สดที่ ประชาชาตินะครับแฟนรายการวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับ ตามชมกันได้นะครับ ครั้งแรกค่ายออนไลน์ประพันธ์สารปั้นนักวิจารณ์หนังสือมืออาชีพหน้าสิบสาม หน้าสิบสี่อ่าอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับ โรงเรียนออนไลน์แห่งแรกแอป Start D นะครับเขาบอกว่า เหมือนกับ Netflix ของการศึกษาเลย อันนี้คุณไอติมนะครับพริต วัชรสินธุเป็นผู้ก่อตั้ง โอ้น่าสนใจนะ คุณพ่อคุณแม่นะครับลองลองลองโหลดนะครับ คุณปู่คุณย่าที่ชมคลิปชีพธรรมคำวิเศษอ่ะลองโหลดนะครับลองโหลด ชื่อแอปนี้นะครับ Start D นี่นะครับ Start D เนี่ยนะครับนะฮะ ลองดูครับลองดู ลองดูนะครับ เขาบอกว่ามีป หนึ่งถึงม หกครอบคลุมทุกรายวิชาหลักสูตรเลยนะครับนี่ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้กระทรวงศึกษามาดูอย่างนี้ครับ อ่าเปิดให้โหลดแล้วนะครับเปิดให้โหลดแล้วมี Facebook ด้วย แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยครับ สตาร์ทดี ดอท คอม ครับ โอเคมาดูหน้าสิบห้าครับความจริงเรื่องเรือบรรทุกเครื่องบินของสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วก็มีฟื้นฟูบินไทยปันสุขและค่าเฉลี่ยสุขอ่ามาดูคุณ สุวัฒน์นะครับที่ผ่านมา เรา ควบคุมสถานการณ์โควิดได้ดีพอจากใครแล้วก็ต้องรอบคอบ timing ให้เหมาะสมเหมือนออกสตาร์ทวิ่งร้อยเมตรการออกสตาร์ทเร็วเกินไปทำให้ฟาวออกสตาร์ทช้าเกินไปทำให้ไม่ถึงเส้นชัยสุริยะพลบอดีตรองนายกรัฐมนตรีและประธาน ที่ปรึกษาภาคชาติ พัฒนาครับ เรื่องจริงที่เสนาหอยเรียนรู้นะครับ อันนี้เขาไปทำไร่เนาะ ทำไร่ที่ฉะเชิงเทรา หน้าสิบเจ็ดกระชังปลาเก๋าบ้านกรูดโวยน้ำเสียเปิดฟางแสงพระสิน แนะปลูกเมลอนคุณภาพดีรสชาติเยี่ยมนะฮะ อันนี้ที่สีเชียงใหม่นะครับ สิบแปด เอกชนร้องวิษณุวอนรัฐช่วยสภาพคล่องเรียนสู้กิจไม่ไหวไล่เด็กสมัครเรียน สภาพอ่อนแอของพื้นที่การเรียนรู้ในโรงเรียนมัธยมศึกษาสมัยใหม่ครับ บทเรียนโควิด สิบเก้า เปิดพื้นที่กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นครับ เปิดพื้นที่ในกรุงเฟสสอง กองถ่ายศูนย์ประชุมคลินิกฟิตเนสอะไรทำได้ทำไม่ได้นะครับ หน้ายี่สิบนะครับ อันนี้น่าสนใจนะ จากวิกฤตสู่โอกาสนะครับ เปาภูวเดชหนุ่มมสามพ่อค้าออนไลน์มาแรงโน่นนะครับ อยู่อำเภอหันคาชัยนาทรับรีวิวครับ รับรีวิวของ นี่ครับ นี่นี่นี่ต้องต้องมีหลักสูตรอย่างนี้ด้วยครับ กระทรวงศึกษานะฮะ กระทรวงศึกษา อันนี้มะเร็งเต้านมผู้ชายก็เป็นได้ เรื่องต้องรู้ใส่หน้ากากอนามัยออกกำลังนะครับ โอเคครับ แฟนรายการขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ด้านใต้คลิปนี้มีร้านค้า Shopee ของผมนะครับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องหรือต้องการซื้อสินค้านะครับ ผมนำสินค้า โอท็อป ที่ขึ้นขึ้นเครื่องบินของการบินไทยมาขายนะครับ เป็น โอท็อป คัดสรร แล้วสินค้าที่ทำมาขายตั้งแต่แรกก็คือมาสก์หน้าใยไหมทองคำซิลส์และผลิตภัณฑ์ของซิลนะครับ ไม่ว่า day cream night cream นะครับ สบู่พับ แล้วก็มีสับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้ง ผ้าพันคอสวยๆนะครับ หลักสูตรยูทูบเบอร์ท่านสามารถมาเรียนได้นะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าให้ลูกหลานเรียนศิลปะกระดาษสา ดี ไอ วาย นะครับ จากจินตลักษณ์กระดาษสา ก็สามารถซื้อได้ที่ Shopee นะครับ ท่านใดสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ ไลน์ แอดมาได้นะครับ แอท ที อาร์ ไอ สามสามสาม หรือสั่งซื้อที่คุณบูมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมติชนและขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมด